ว่าเดี๋ยวตายหมอก ตายหมอกอ๋อ อ๋ออ๋อเจริญแล้วพระคุณเจริญแล้ว เอา เอาเจริญแล้ว เฮ้ยบอทบอทบอท เชี่ย โอ้โห โอ้ยบอทชุมนุม อย่าเข้าไปใกล้เด้อ เฮ้ยมีตัววิ่งมาอีก
วิตัวพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สวยแตก
ดาวดาวดาว
ร่วงร่วง เรียบร้อยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
โอ้เกิดมาไม่เจอบอทอีกแล้ว
สวย ไปไหนหมดละนี่คนนี่คน คนหรือบอทวะ
สุดยอด
เออ
หน่อยครับ
ตรงไหนวะอ๋อ
ผมขอเอือก่อนโอ้ พี่
ข้างล่างตัวนึง
ไหนนี่
กำลังมาดิ มันกำลังวิ่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย
โอ้โหตาย
โอ้โห
ชุบหน่อยครับ
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อีกตัวนั้นดาวใช่ปะ เออหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน ไปช่วยแล้วเนี่ย
เพื่อนเกิดแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว กระบาลโยกไป เฮ้ยชนะเอา เฮ้ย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 คนคนคน ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงตรงไหนนะ โอ้โหดงเฮียอะไรวะเนี่ย
เขาชอบความว้าไปยิง
เออสุดยอดวางไอ้บอ
พี่
มาอีกแล้ว หมด เฮ้ยเฮ้ยบอทบอทบอท
ขวามือพี่ขวามือขวามือขวามือ
หมดหมด โอ้ยเฮียบอทฉลาดบอทละคนวะน่ะ ลวงอันนี้คนละไอ้เหี้ยไม่ใช่บอทละ
มันอยู่ไหนแล้วพี่
หลังต้นไม้ตายแล้ว ไปวิ่งวิ่งบอทบอทบอท หมด ไว้เดี๋ยวตายหมอก ตายหมอกอ๋อ อ๋อ เจริญแล้วพระคุณเจริญแล้ว เอาเจริญแล้วเจริญแล้ว ไว้เดี๋ยวตายหมอก ตายหมอกอ๋อ อ๋อ เจริญแล้วพระคุณเจริญแล้ว เอาเจริญแล้วเจริญแล้ว โดนเหมือนรอบที่ร้านเบอร์4ใครอ่ะเด็กใหม่เด็กใหม่ เออ หายแค่บอทเวน โอ้ เดี๋ยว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  เกินไปเปล่าเองอ่ะ ไอ้ กระบาดโยก ก็นึกว่าบอด ไอ้บ้าเอ้ย เออมันจะไปชูเพื่อนอ่ะไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยช่วยยิงหน่อยเพื่อนกระสุนจะหมดแล้วเฮ้ย เพื่อนเอาเบิร์ดเลยเพื่อนเอ้ย สวยแอ๊ก
ย่ำ
เพื่อนโดนอะไรน่ะ
เครื่องเน็ตหนูจะปินเอ้ยเน็ตหนูจะปิงแล้วอะ
โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอ
เครื่องหนูมันเป็นเครื่องที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน เพื่อนเอ้ยเพื่อนโดนอะไรอะ
บอด
โดนบอดยิงเหรอ บอดมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอยังไม่เคยโดนยิงเลย
แรงยิงทะลุด้วย
มีมอไซ
ไม่ได้มีชามา
ค์ ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็แค่ขับไปฉุบนอกวงแค่นั้นแหละพอ นอกวงเลยวงไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บหรอก
ใช่หนู
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้โห โอ้โห
ไม่เชื่อไอ้เปรี้ยวตายเลย เปรี้ยว
นี่ไงบอดเห็นไหมบอดบอดที่โดนยิง
<laughs> โอ
ไอ้เจ๊เม็ดเดียว้ตายเลยอ่ะ
ย เฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาแล้ว
อืมใช่จริงด้วย
หัวแตก เองเจอราชาซะแล้วตอนเนี้ย ตรงไหนวะ มันโดนตรงไหนอ๋อ
อยู่บนเขา
โอ้
อ่า งาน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 
พี่เอาขาไปชูเพื่อนดิ ตามไปบอลชูมา
เอ้าทำไมชุบไม่ได้ล่ะ
ล่วงล่วงไอตัวด้านบนล่วง ไอ้แค่เมื่อกี้ยังล็อกเป้าอยู่เลยไหนวะ
เดี๋ยวหนูขับรถเล่นรอ
ไหนวะ
อยู่ด้านบนเลยระวัง
พี่เมืองหนูว่าเรามาเล่นบ้านตรงนี้ดีกว่ามั้งอยู่ในวง
ลวงหนึ่งเดี๋ยวขับไปชาร์จได้ปะ
โอ้ยให้ใครใช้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 ใครไปชาร์จไม่ใช้เนาะ
เร็วสิ
ถ้าตายนะ ตรงไหนอ่ะ
ด้านบนบนเขาอะ
โอ้โหเดี๋ยวก็ลงมา วงมันไม่มีที่ปิดเราอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในวง
โอ้โห แล้ว นั่นไงไอ้เหี้ยแล้วหัวกูหายได้ไงนะตรงไหนวะ
พี่เมือง
ก็บอกให้ไปชาร์จก็ไม่ชาร์จสักทีนะโดนหัวแตกเลยโอ้ แล้วมันยิงตรงไหนอ๋อไอ้เหี้ยนั่นนะ
ขับรถเล่นเพลินเลยกู ก็นอกมาแล้ว
ยิงยิงยิง
โอ้โหและลืมไปไม่ใช่ฟาร์มาแต่งกูก็ยังเล่น
จอยวอจอยวอจอยวอเลย แต่งมันแต่งไม่แต่งบ้าเลย
ไม่แต่ง
แต่งมันเอ็กเนี่ยไม่แต่งได้ไงนะ
ไม่แต่ง
พี่เห็นเป็นเอ็กโอ้โหอย่าเถียงสิ
เออแต่งนี่ว่ะ <laughs> เออแล้วกูไม่เอาสโคปสี่ไม่ได้ประเด็นอ่ะ โอ้ยวงบีบ
สองหนึ่ง ว่าเดี๋ยวตายหมอก ตายหมอกอ๋อ
เออ
อ๋อ เจริญแล้วพระคุณเจริญแล้ว เอา เอาเจริญแล้วเจริญแล้วไง
อย่ายิงกูนะ
เปียวชาร์จเปียวเปียวลงยิง
ชาร์จไม่เป็น
จ้า เปียวมันเปียว เปียวยิงเลยเปียวลงยิงเลยเออแค่นั้นแหละ กว่าจะยิงได้ โอ้ตาย